Ng nó nay, dưới gần đây, Tôi đánh nó. tay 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 ที่นี่สถานีชัยยาก่อน,อจ,นจะลงแต่ขบวนรถโปรดตรวจสอสิ่งของในสัมภาระของท่านให้ถูกต้องครบถ้วนการรถไฟแห่งประเทศไทยขอขอบคุณท่านผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้บริการเดินทางด้วยรถไฟและหวังเป็นอย่างยิ่งว่าในโอกาสต่อไปการรถไฟแห่งประเทศไทยก็มีโอกาสให้บริการท่านอีกขอบคุณค่ะ Attention please Welcome to c h a y a r Station Please check your belongings before leaving the train. The State Railway of Thailand appreciates for choosing our services and looks forward to serving you again. Thank you. jagang sí. Nam uh -huh.